โอเคครับ ก็จากครั้งที่แล้วที่เราพูดถึงการวัดโดยใช้ I square C เนาะวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องตัวการวัด SPI จริงๆ มันมี คู่มือสั้นๆเนาะสำหรับ Logic Analyzer Option นะครับของตัว ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับกับที่เชื่อมต่อกับตัว Logic Analyzer นะครับแต่จริงๆแล้วหลักการในการวัด bus ไม่ว่าจะเป็น SPI ไอ ทู ซี หรือว่า UART Parallel เนี่ยก็จะมีการเซตคล้ายๆกันหมดเลยนะครับพอเราเปิดเครื่องมาปุ๊บเนี่ยนะครับก็มันก็จะขึ้นเหมือน OScilloscope เพราะฉะนั้นวิธีการเราจะใช้เราจะใช้เป็นดิจิตอลเนาะเราจะไม่ใช้อนาล็อกเราก็ disable มันไปนะครับ เริ่มต้นทุกครั้งก็คือเราเสียบเสร็จนี้ปุ๊บไปที่ option ครับ option นะครับมันก็จะมีเมนูที่เป็น Logic Analyzer อยู่นะครับ นะ คือการการคลิกเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้มันทำงานอยู่นะครับจริงๆถ้าถ้ารู้ว่ามันทำงานอยู่แล้วเราไปที่ตรง bus เลยก็ได้นะครับแล้วค่อยกลับมาเซตตัวนี้เพราะตัวนี้มันจะขึ้นเลยว่า คือตัวเนี้ยเรายังไม่รู้ว่า bus ตรงนี้เราเซตอะไรไว้นะครับถ้าใคร ไม่รู้ว่าเซตเริ่มต้นไงให้ย้อนกลับไปดูที่ I square bus ที่ผม I square C นะครับที่ผมเซตให้ดูนะ โอเคถ้าเราจะไปที่ bus ครับ นะครับตรงนี้สำคัญก็คือเราทำไงให้เราจะ set up ตัว bus type ที่ถูกต้องนะครับก็คือ bus แล้วก็ในที่นี้ผมจะวัด SPI ให้ดูเนาะก็เลือก SPI ครับแล้วก็ select นะครับ เหมือนเดิมก็คือเลือกเป็น digital type นะ digital source นะครับนะ เสร็จปุ๊บพอเรารู้แล้วว่าเราต่อไปเราจะวัด SPI นะโปรโตคอลนะนะครับเราต้องมาเซตว่า input ของ SPI มีอะไรบ้างอย่าง S I ไอ ทู ซี มันจะมีแค่สองสายแต่ SPI มันจะมีมากกว่านั้นแล้วก็ไป define ที่ input ครับ define input เห็นไหมมันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับมี เอส ซี แอล ผมผมจะไม่อธิบายความหมายแล้วคืออะไรผมแค่จะอธิบายวิธีการวัดเฉยๆนะครับ เอส ซี แอล เอส เอส นะ Chip Select พวก input output เนาะ MOSI MISO เนาะแล้วแต่ทีนี้วิธีการอ่ะเพื่อให้ความมันง่ายเนี่ยจริงๆตรง pin ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอา pin ไหนก็ได้แต่วิธีการง่ายคือเราก็ default มันคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็ใช้ default ของมันเลยครับแล้วก็มาต่อตรงนี้เอาให้มันตรงนะครับเช่นขา เอส ซี แอล นะ ตัว clock เนี่ยก็ให้เป็นขา pin ศูนย์ก็ต่อ pin ศูนย์เข้ากับ clock เข้ากับระบบเราที่เราต้องการวัด เอส เอส Chip Select ก็ pin หนึ่ง MOSI ก็ pin สองนะครับ MISO ก็ pin สามก็ต่อแบบนี้ไปแล้วอย่าลืมที่สำคัญก็คืออย่าลืมต่อ ground นะครับ นะ โอเค อ่ะพอเรา define ชนิดของตัวโปรโตคอลที่เราต้องการวัดว่าเป็น SPI define input เสร็จแล้วนะครับ ส่วน bus display เราค่อยมา display ทีหลังก็ได้ครับว่ามันจะ decode เป็นลักษณะของ hex เป็น binary หรืออะไรก็ค่อยว่ากัน configuration ก็เหมือนกันครับ active low active high นี่เรา default ไว้ก่อนได้ พอเรา define bus type input pin เรียบร้อยแล้ว เราก็ back กลับไปที่ตัว Logic Analyzer นะครับ แล้วก็ให้มัน display ในที่นี้ผมลองให้ความสูงให้เป็น medium ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ display เมื่อกี้เราเลือกอะไรครับ เลือก pin ที่ใช้คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เราก็ต้องเลือกให้มัน display ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ display หนึ่ง display สอง display สาม นะ แล้วก็ตัวนี้ครับ มีอยู่ สี่ pin นะครับนะโอเค จริงๆ ตัวนี้ก็ display แล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นคือเห็นไหมครับ มันจะมีการเคลื่อนที่เพราะว่ามันยังไม่ trig นะครับ หรือว่า time มันอาจจะยังไม่ได้นะครับเห็นไหมมันมีแวบๆออกมา แสดงว่าตัว trigger ขั้นตอนต่อมาคือการปรับ trigger ครับ ไปที่เมนู trigger เมนูนะครับ แล้วไปเลือก type นะครับ แล้วก็ other นะครับ ให้เป็น bus ซะ เราเลือกให้เป็น bus ซะ bus นะนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นว่า อ๋อ ตอนนี้ที่เราต้องการคือ SPI นะ นะครับ เอส เอส มัน active แล้วนะครับ เราก็เลือกไว้ก่อน เลือก bus นะครับ select นะครับ แล้วก็โหมดเหมือนเดิมครับ โหมดจาก auto เราก็เลือกเป็น normal ซะครับ เห็นไหมครับ มันก็มีสัญญาณขึ้นมาแล้วครับ แต่สังเกตว่ามันแคบมาก แคบมากๆ เราก็ทำการอะไรครับ ปรับ time diff ตรงนี้นะมันอาจจะช้านิดนึงนะครับ ถ้ามันเลยหน้าจอเราก็ปรับ horizontal position มันซะให้มันอยู่ตรงกลาง ให้มันจะได้อ่านได้ โอเคอ่ะที่เหลือก็อยู่ที่option ในการ display เช่นโดยปกติคือมันถ้าสัญญาณมันติดกันมากเนี้ยนะครับ อาจจะ level trig แล้วพวก level trig เนี่ยเราสามารถไปเลือกได้นะครับว่า level ที่เราต้องการ trig เท่าไหร่ยังไงนะครับ แต่ว่าในนี้ผมเอาแค่เป็นเป็นเอาง่ายๆก่อน ทีนี้เราจะแยกสัญญาณนี้เราทำยังไงก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ option ไปที่ตัวนี้นะครับไปเลือกเช่นเราผมต้องการเอาสัญญาณศูนย์ตรงนี้นะครับ channel ศูนย์ลงมาข้างล่าง ผมก็เลือก channel ศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็ select มันก็จะขึ้นโหมด move mode นะ แล้วก็เลื่อนลงมา อ่าสมมติผม reference สักตัวนี้จากนั้นก็เป็นลบสามนะครับ ผมอาจจะทำให้ขนาดมันใหญ่ขึ้นทั้งหมด อ่า เดี๋ยวผมออกจากโหมดนี้ก่อน อ่าอาจจะใหญ่ขึ้นต้องการให้มันใหญ่ขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะทีนี้เราอยากให้มัน display สมมติว่าผมอันอื่นเดี๋ยวผมค่อยดึงลงมาก็ได้ ผมอยากให้ display อ้าวสัญญาณเป็นอะไรอะ power ดับนะครับรอแป๊บนึงสมมติว่าสัญญาณตรงนี้เราบอกให้แสดงว่า display นี้มันคือ clock นะ เราสามารถ display ได้นะครับนะ เราก็ไปที่ display mode ตรงนี้นะครับนะอ่าไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ไปไปที่ bus เดี๋ยวผมขอดูหน่อยแป๊บหนึ่งเอ่อ bus display ก่อนก็ได้ครับ ให้มัน encode ตัวนี้ก่อนว่าเป็น hex หรือ binary นะครับ ส่วนในที่นี้เป็น binary ลองดูก่อนก็ได้ เห็นไหมครับ ตัวนี้สังเกตว่ามันจะเป็น สี่ บิตนะครับ เป็น สี่ บิต เห็นไหมครับ สี่ บิต เราสามารถทำเป็น แปด บิตก็ได้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราไปที่ config ก็ได้ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเห็นไหมครับ สี่ บิต เราเลือกเป็น แปด บิตก็ได้ อ่า select อ่าเราก็กดเห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น แปด บิตนะครับ หรือเราจะทำให้มันเป็น hex ก็ได้นะครับ ก็จะมีสองเนี่ย อ๋อ นะครับ ทีนี้ ตัว edit label นะ เมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือ ถ้าต้องการให้ channel ศูนย์เนี่ยเป็น clock เรารู้อยู่แล้วมันคือ clock เราก็เลือกอ่าอันนี้ตอนนี้มันเป็นเป็น bus อ่าเป็น decode อยู่เนาะผมเอาออกไปก่อนนะครับ ก็คือไปที่เดี๋ยวผมไปที่ ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เลือก channel channel ศูนย์โอเค นะแล้วก็ผม edit label นะ ผมอยากให้ตัวนี้เป็น clock ใช่ไหมครับ จริง ๆ มันมี default ของมันอยู่ว่าเราจะให้ชื่อว่าอะไรนะครับ เห็นไหมครับ เป็น acknowledgement เอ ดี ศูนย์ address อะไรส่วนตัวนี้มันเป็น clock เราก็เลือก clock ไป ซี แอล เค ก็ได้หรือ clock ก็ได้ส่วนผมเลือกคำว่า clock แล้วกัน ผมก็เลือก ปึ้งเข้าไป สังเกตว่ามันยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เราต้องไป edit character ก็คือเราต้องใส่ค่าเข้าไปใน clock ก่อนอ่ะส่วนตัวนี้ผม ใส่เข้าไปปั๊บเห็นไหมครับก็ขึ้น clock ละอ่ะลองเปลี่ยนใหม่ก็ได้ ลองเป็น channel หนึ่งนะครับ เอาลองเอา channel หนึ่ง channel หนึ่งมันเป็นอะไรเมื่อกี้ เราเราไปดูก่อนก็ได้ครับ เราไปดู bus ก่อนก็ได้ว่า channel หนึ่งเราทำอะไรไว้ channel หนึ่งก็คือเป็น เอส เอส input นะสมมุติว่าเป็นอ่าเป็น MISO ก็ได้ MISO คือ channel สามเนาะ channel สามนะครับ เป็น MISO คือ channel สามเดี๋ยวนะ channel สาม นะครับ โอเค มีไหมครับ MISO เดี๋ยวเราก็ต้องลองเลื่อนดูว่ามันมีไหม ไม่มี อ่า ไม่มีไม่เป็นไรครับ สมมุติว่าเราเอาเอา ack นี่ก็ได้ นะ แล้วก็ไป edit ตรงนี้ แล้วเขียน channel สามว่า MISO เดี๋ยวลบผมขอลบก่อนนะ backspace ลบก่อน แล้วผมเขียนคำว่า MISO ไปเป็น M I ไหนวะ S แล้วก็ O O โอเค Channel สาม ตัวนี้ cursor อยู่นี้เราก็ edit complete นะครับ ก็จะเป็น MISO ขึ้นมานะครับก็จะเป็น MISO ขึ้นมา ถ้าเราต้องการให้มันเลื่อนลงมาเหมือนเดิมครับ เราต้องการให้มันเลื่อนลงมาทำไงครับ เราก็ไปตรงนี้เอาใหม่นะครับ ไปตรงนี้ แล้วก็เลือก Channel สามนะเห็นไหมมันขึ้น MISO แล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมา เราอยากให้มันเลื่อนลงมา เราก็ move ลงมาสักแถวๆนี้นะถ้ามันถ้ามันกราฟมันยัง display ไม่ครบ เราก็ทำให้คามันใหญ่ขึ้นเล็กลงก็แล้วแต่เรานะ ใหญ่ขึ้นเล็กลงก็แล้วแต่เราเลยนะครับอ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของการใช้ตัว OScilloscope วัด SPI นะครับนะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น SPI ไอ ทู ซี หรือว่า UART นะ ถ้าคุณต่อสายถูกแล้ววิธีการเซตวัดก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับ ขอบคุณครับ